สวัสดีครับ สวัสดีครับผม เอฟ ซี บ่าวคิงพาจวดทุกทุกท่านนะครับผม อ่าเมื่อนี้ บ่าวคิงพาจวดจะพามาตกปลานะครับ หมายแม่น้ำชีนะครับ หมายแม่น้ำชี อุปกรณ์นะครับ พาไปดูหมายครับ โอ้ น้านาตกกันเยอะเลยครับ ตกกันเยอะเลย เป็นสะพาน ข้ามแม่น้ำชีที่จังหวัด ร้อยเอ็ดนะครับ อันนี้สะพาน เขตอำเภอเชียงขวัญนะครับผม น้านาตกกันอยู่เพียบเลยครับ ไม้สวยครับ นี่ เดี๋ยวเตรียมลงเบ็ดกันเลยครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ไปลุย ลุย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  เตรียมเบ็ดก่อนนะครับ อืม โอเคครับ เตรียมเบ็ดลงเบ็ดแป๊บหนึ่งครับ งานเขาอีกแล้วครับ ลืมหยังบ่ลืม ลืมเม็ดโฟม อ้าว ลืมเม็ดโฟม ออกไม้มาตั้งไกลนะครับ โอ้แย่เลยแบบนี้ บ่เป็นหยังครับ อาศัย อาศัยเก็บเอาของนานาที่เพิ่น เฮ็ดถิ่มไว้เหี่ยไว้นะครับ ประทังไปก่อน <laughs> โอ้ลืมสนิทเลยครับ ปกติจะเอาไว้ในกล่องนี่แหละมือ แยกออกไปไว้คนละหม่อง แย่เลยแบบนี้ โอ้ ต้องรอลุ้นครับ หาเก็บเม็ดโฟมเอานะครับ เอา ลองดู ลงเบ็ดเรียบร้อยแล้วครับ รอลุ้นน้ำกันครับ รอลุ้นด้วยกันครับนะนะ รอชมครับ รอเสียงกระดิ่งอย่างเดียว แล้ว ปลากอกใหญ่นี่ไง ปลาขาวสร้อย ก้อยแซ่บครับปลา ปลาอย่างนี้ ปลากระแยงป่ะ กระโดงหลังคือยาวใช่ไหม บ่รู้กินแต่ยามใดครับพี่น้อง ปลาอีแปง ว่าจะเก็บที่เขามากลับแล้วครับนานากลับแล้วครับ ได้ปลา ได้ปลาสี่ตัว ครับ ปลาสี่ตัวนะครับ <laughs> พอได้กราบนะครับ ส่วนขยะนะครับอย่าลืมนะครับผม เก็บแล้วก็เผาทิ้งนะครับไม่เผาก็เอากลับบ้านด้วยนะครับ อย่าทิ้งไว้เป็นภาระคนอื่นนะครับผม นี่ครับปลา พ่อเด็กก่อยใส่หมดแดง <laughs> โอเคครับ กลับบ้านแล้วครับผมต้องรีบไปรับลูกนะครับ รับลูกเลิกโรงเรียนนะครับผม ไปกลับบ้านกันครับผมขอบคุณนะครับผม ที่ติดตามรับชมนะครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ นี่แหละครับปลาที่ ซิดเบสเตมาจากแม่น้ำชีนะครับผม ตอนแรกว่าจะเอามาก่อยนะครับ พอดีย่าอยู่บ้านเราอยากกินปิ้งปลาซี่แซ่บๆครับ ปิ้งสู้ เรากินแล้วครับผม